แรงกดดันทั้ง 5 คือเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์แรงกดดันจากปัจจัยภายนอกที่สามารถส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้ แรงกดดันทั้ง 5 ได้แก่ คู่แข่งรายใหม่ ลูกค้า สินค้าทดแทน ผู้จัดหาวัตถุดิบ และการแข่งขันในอุตสาหกรรม แต่ละแรงกดดันอาจจะมีผลกระทบต่อธุรกิจแต่ละชนิดในแต่ละสถานการณ์ไม่เท่ากัน ธุรกิจที่มีจำนวนลูกค้าน้อยก็อาจจะโดนลูกค้าต่อราคาได้ง่าย หรือธุรกิจที่มีคู่แข่งเยอะก็อาจจะโดนคู่แข่งตัดราคาได้ง่ายเช่นกัน ทำความเข้าใจแรงกดดันทั้ง 5 คู่แข่งรายใหม่ การแข่งขันทางธุรกิจเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แต่สำหรับบางอุตสาหกรรม คู่แข่งรายใหม่ก็จะสามารถเข้ามาได้ยากกว่า อาจจะเป็นเพราะต้องมีทุนเยอะหรือกระบวนการขอเอกสารใบอนุญาตที่ซับซ้อน หรือต้องใช้ความรู้เฉพาะทาง ลูกค้า หากกลุ่มลูกค้าที่สร้างรายได้และกำไรก้อนใหญ่ให้กับธุรกิจมีอำนาจต่อรองเยอะ ลูกค้าก็จะต่อราคาหรือขอให้ธุรกิจเพิ่มบริการ โดยเฉพาะในกรณีที่ลูกค้าสามารถย้ายไปทำธุรกิจกับคู่แข่งของเราได้ง่าย ผู้จัดหาวัตถุดิบหรือที่หลายคนเรียกว่าซัพพลายเออร์จะมีอำนาจต่อรองเหนือธุรกิจคุณ หากผู้จัดหาวัตถุดิบเป็นเจ้าเดียวที่สามารถหาวัตถุดิบนี้ให้กับคุณ หมายความว่าถ้าคุณไม่อยากโดนโกงราคา คุณก็จำเป็นจะต้องหาผู้จัดหาวัตถุดิบหลายเจ้า หรืออาจจะเป็นสินค้าทดแทน การแข่งขันในอุตสาหกรรม ธุรกิจมีการแข่งขันเยอะแค่ไหน และคู่แข่งแต่ละคนแข็งแกร่งแค่ไหน ให้ลองดูความได้เปรียบและสมรรถนะหลักของธุรกิจคู่แข่งทั้งหมดเพื่อศึกษาดูว่าธุรกิจควรจะทำอย่างไรให้มีความแตกต่างหรือได้เปรียบมากกว่าคู่แข่ง